ค่ะ อันนี้ละสังขารค่ะดูก่อนค่ะอันนี้ตำนานเขาคิชฌกูฏ
ไม่เขาฝากซื้อมา ไม่รอพักเลย
คะ อ๋อมาด้วยกัน
อะไร
นี่นี่
แล้วอันนี้ตำนานลับแลเหรอพ่อแดงอันนั้นตำนานเขาคิชฌกูฏค่ะ
นี่นี่อะไร ทำดันเขาไปกูดแล้วเนี่ย
ค่ะ อันนี้ปู่เขียนละสังขารค่ะ รู้จักปู่เขียนไหมคะค่ะค่ะปู่เขียนละสังขารที่ภาพบนนะคะ ตอนนี้เขียน
ให้เขาส่งภาพไป
ค่ะ
เขาฝากซื้อมาเขา
อ๋อ
และตำนานก็ยังอยู่
ตำนานเขาคิชฌกูฏ
เนี่ยเหรอ
รอยพระพุทธบาทนะคะ
แลที่แลแล้วอยู่
แหล่หนึ่งแหล่สองแหล่สามละสังขาร ตำนานเขา
อันนั้นยังอยู่
เนี่ยเหรอ
แต่อันเนี้ยไม่มี
อันนี้อยู่ไหม
ไม่มี
อันไหน
นั่นแหละอันนั้นไม่มี
อันนี้ไม่มี ตำนานเขาคิชฌกูฏส่วนนี้ แหล่ตำนาน
แล้วเนี่ย
อันนี้ละสังขารเนี่ยปู่เขียนละสังขาร ก็มีแหล่เหมือนกันสามเพลงตลอดงานเลย
4 3 2
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมทิเปตไตรพันธ์ครับเป็นพิธีกรครับบันทึกลับแดนสยามครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะจะขึ้นมานะครับกับบันทึกลับแดนสยามนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหากับพระครูธรรมสกุลหรือท่านพ่อเขียนนะครับจะมาไหว้รอยพระบาททุกปีไปนะครับวันนี้กำลังเดินทางมาไหว้หลวงพ่ออยู่นะครับผมขึ้นมารอบนนี้แล้วนะครับท่านไหว้หลวงพ่ออยู่ที่วัดกระทิงนะครับกำลังเดินทางมานะเดี๋ยวจะได้คุยกับศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็นะเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นหัดเพิ่งเป็นอีเซลเพิ่งเอาอัลบั้มมาด้วยเขาจะเอาอัลบั้มเพลงมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกันนะครับตรงนี้นะครับกับบนยอดเขาคิชฌกูฏและผมจะพาท่านไปดูบนยอดเขาคิชฌกูฏครับเป็นวันธรรมดานะฮะคนจะมากมายหรือจะน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมไม่พลาดครับกับบนยอดแดนสยามนะครับกับเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ชัด 4 3 2
ครับสืบสานตำนานต่อนะครับนะฮะจากหลังหลวงพ่อเขียนละสังขารนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2555 นะครับมาถึงวันนี้ครับวันที่ 28 เมษายนหลังปิดเขาแล้ว นะครับก็จะครบ 1 ปีนะครับกับผลงานให้กับศิลปินแห่งชาติครับกับคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับแล้วก็แม่ขวัญจิตศรีประจันศรีไพรไทยแท้ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับผลงานที่ร้องถวายท่านพ่อเขียนไว้และจะเป็นหนังก็ดีนะฮะจะเป็นหนังก็จะเป็นเรื่องของอันนี้ฮะตำนานเขาคิชฌกูฏนะครับ ที่กรุงศรีวิไลเล่นไว้ นะฮะเรื่องถัดไปฮะเป็นเรื่องข่าวดีล่าสุดเลยนะฮะที่จะเปิดกล้องและเปิดไปแล้วของปีที่แล้วนะครับเชิญคุณสรพงษ์ชาตรีครับมาเล่นเป็นหลวงพ่อเขียนฮะตอนละสังขารนะครับ เดี๋ยวผู้ชมคอยดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีหนังชีวประวัติของท่านผู้ชม นะที่น่าชมอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อเขียนสมัยเด็กๆนะครับว่าท่านทำกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ท่านละสังขารไปนะฮะผมว่าท่านลงไปนิพพานนะฮะ ใครที่เคยมาเขาเพชรกูฏนะครับก็จะรู้ว่าหนทางระหว่างการเดินทางเนี่ย ลำบากขนาดไหน หลวงพ่อนะฮะขยันขนาดไหนแล้วรู้ได้ไงจะขึ้นทางไหนมาทางไหนนะฮะถ้าใครดูเรื่องนี้จะรู้นะครับเรื่องนี้ครับจะรู้ว่าหลวงพ่อนั่งทางในนะฮะวิปัสสนานะฮะจะเห็นทางขึ้นมามีคนพาขึ้นมาบนเขานะครับ นี่แหละครับ หลวงพ่อเขียนนะครับเทพเจ้าแห่งเขาเพชรกูฏนะครับ ไปเบรกไปเบรก
5432
นี่ครับนี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นผลงานลูกทุ่งอีสานนะครับกึ่งหมอลำนะครับ ก็จะมี คุณสาธิตทองจันทร์นะครับเอ๋พจนานะครับแล้วก็ศิลปินเป็นมาบุดาม่านนะครับแล้วก็จะหลอยเฮนรี่นะฮะและมีศิลปินหลายท่านเลยที่ร้องอยู่ในนี้นะครับ ชุดใหม่ล่าสุดฮะที่จะออกปีหน้าปีถัดไปก็เป็นงานของเพลงของคุณทศพล นะฮะเป็นทศพลเจ้าเดิมนี่แหละครับเดี๋ยวนี้คุณทศพลเขาเป็นนายกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นนายกแบบสบายๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะเชิญมาร่วมกิจกรรมกันนายกสมาคม ลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับยังมีหลายผลงานฮะอันนี้เป็นสารคดี เปิดเขานะครับพิธีเปิดเขา 2556 ครับหลวงปู่นงครับที่รับตำแหน่งแทนหลวงพ่อเขียนนะครับนะจะเป็นลูกหลวงปู่นงนะครับแล้วก็เป็นลูกหลวงพ่อเขียนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะเป็นของ DVD นะครับ นี่คืองานนะฮะงานที่ท่านพ่อนะท่านพ่อคือท่านพ่อเขียนพระครูธรรมสรคุณแหละสะสมงานไว้ให้ลูกหลานได้ดูก่อนละสังขารนะฮะเป็นผลงานของท่านหมดเลยบอกเล่า90มานะฮะตอนนี้ท่านพ่อไม่อยู่นะฮะแล้วใครจะบอกต่อล่ะครับท่านเป็นผู้รู้ท่านผู้สร้างทางสร้างถนนหนทางให้เราได้ดูได้ขึ้นมานมัสการนะครับและมีเรื่องที่น่ารู้ที่สุดเลยนะท่านผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาพบกันเบรกหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ครับมาต่อเบรกกันต่อนะครับเรื่องพิธีการไหว้รอยพุทธบาท นะฮะหลวงพ่อเขียนบอกว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังหลวงพ่อเขียนพูด ไหว้รอยพุทธบาทยังไงเส้นทางต่างๆมายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เบรกไปเดี๋ยวตัด
เดี๋ยวยังบ่มา
เฮ้ย แจกฟรีครับพี่สมุนไพรไม่ยากครับ ไม่ยากจะไม่ยากแก้เหนื่อยแก้เมื่อยครับ
เดี๋ยวก็อยากให้หมอน เอาไป
ครับผลงานที่หลวงพ่อกล่าวไว้นะฮะได้ทำเป็นแผ่นซีดีนะฮะให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้เช่าไปชมครับรายได้ก็ร่วมสร้างมณฑปที่วัดกระทิงนะครับ ท่านผู้ชมซื้อไปหรือไปเช่านะฮะจะเป็นเรื่องประวัติหลวงพ่อเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะในบนเขาคิชฌกูฏนี่นะครับตอนนี้เราอยู่กลางเขานะครับเหลืออีก500 เมตร600 เมตรจะถึงรอยพระพุทธบาทนะท่านผู้ชมนะ กลางเขาเนี่ยบรรยากาศบนเขาเดี๋ยวผมเล่าบรรยากาศที่หนึ่งฮะมันจะมีด้วยหมอกนะฮะหมอกจะปกคลุมนะฮะบรรยากาศแบบสบายๆเย็นแบบสบายๆนะฮะถ้าดึกคงจะหนาวนะครับไปขึ้นมานะฮะแล้วดึกคงจะหนาวนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามารู้เรื่องราวของการไหว้พระบาทแล้วก็เส้นทางการไหว้พระบาทของการโรยดอกไม้ การโรยดอกไม้เนี่ยมีประโยชน์อะไรสำหรับผู้มาไหว้รอยพระบาทนะครับท่านพ่อเขียนบอกว่าไงรู้ไหมครับ นะเดี๋ยวมาฟังหลวงพ่อเขียนพูดดีกว่าครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นผลงานของท่านนะก็ยังเห็นภาพที่คนมาบูชานะครับไปดูนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นรายได้สร้างมณฑปที่วัดกระทิงนะครับมูลค่างบประมาณก็2 ล้านถึง3 ล้านบาทนะครับใครที่จะร่วมบุญนะฮะก็ไปสร้างบุญได้ที่วัดกระทิงนะครับสร้างน้ำมณฑปให้หลวงพ่อได้นะครับท่านผู้ชมนะครับศิลปินมากมายนะฮะที่ร่วมมือร่วมใจกันนะฮะการทำงานชิ้นนี้นะฮะยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับท่านผู้ชมครับเขาคิชฌกูฏเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นครับในประเทศไทยที่นี่ทั้งนั้นนะครับวันที่รับแดนสยามเนี่ยจะพาท่านไปเจาะเรื่องราวต่างๆกับข้างล่างนะฮะจนถึงขึ้นมาข้างบนนี้ข้างล่างจะเป็นยังไงนะฮะ มีคุณไผ่บุรีรัมย์ดูแลอยู่ข้างล่างนะฮะว่าคนมากมายมหาศาลขนาดไหนส่วนผมจะอยู่ท่อนกลางนะครับท่อนกลางนะอยู่คนละเบรกกันนะครับว่าคนมหาศาลจะอยู่ได้ยังไงขึ้นเขามา มากมายนะฮะแล้วก็มาไหว้พระบาทนะความสำเร็จเท่านั้นนะครับที่ขึ้นมานะฮะนั้นจะไม่ดันด้นขึ้นมาลำบากขนาดนี้นะครับขึ้นรถ2ต่อคนหนึ่งงานอย่างน้อยต้องมีเงิน 1,000 บาทนะครับถึงขึ้นเขาได้นะครับเพราะค่ารถไปกลับ200ถ้ามารถตู้รถบริการเนี่ยอย่างน้อย600ถึง700 บาทคนหนึ่งตก1ท่าน1ละพันคนละพันเท่านั้นที่ขึ้นได้นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ยิ่งเสียตังค์คนยิ่งหลั่งไหลมา แสดงว่าต้องมีความศักดิ์สิทธิ์มากพอสมควรสำหรับตัวบุคคลต่อบุคคลนะครับ เขาบอกว่าปีหนึ่งอธิษฐานได้1 ครั้งเท่านั้นนะครับกับบนยอดเขาคิชฌกูฏรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏนี่แหละครับหรือหลวงพ่อเขียนพระครูธรรมสรคุณครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูครับ
5 4 3 2อ้าวเชิญครับ
เจริญพรเนาะ กับคณะสถาบุญที่ได้มานมัสการรอยพระพุทธบาท ที่เขาคิชฌกูฏนี้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เขียนหรือว่าหลวงพ่อเนาะพระครูธรรมสารคุณที่ล่วงลับไปแล้วแต่ว่าคณะสถาบุญก็ยังหลั่งไหลมาเนาะ ถึงแม้แต่หลวงพ่อล่วงลับไปแล้วดวงวิญญาณของท่านก็ยังอยู่กับจิตใจของ ลูกศิษยานุศิษย์ทุกคนที่ได้มากัน แม้แต่อาตมาเองเนี่ยก็ไม่นึกฝันว่าจะได้มาจุดนี้ก็ได้มาประชาสัมพันธ์ที่เขาคิชฌกูฏตรงนี้ก่อนจะมานั้นอาตมาก็นิมิตฝันหลายอย่างด้วยกันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเขียน ก็เลยได้มาดังใจนึกก็ไม่นึกฝันเช่นกันแต่ช่วงที่อาตมาประชาสัมพันธ์นั้นก็มีคณะศรัทธาบุญเนี่ยคุณโยมก็เยอะด้วยกันเนาะบอกว่าเอาโยมมากี่ครั้งแล้วโยมบอกว่าฉันมา2 ครั้งแล้วบอกว่าครั้ง3ฉันจะมาใหม่เพราะว่าขอพรเนี่ยบอกจากกลับไปอะไรได้อะไรล่ะโยมบอกว่าโอ้ฉันกลับไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ถูกบอกว่าหนที่3ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวฉันจะมาใหม่นี่เพราะว่าเป็นบุญบารมีโยมมาจากสงขลาปัตตานีเลยนะคุณโยมเนี่ยที่อาตมาได้ประชาสัมพันธ์ไปโยมบอกว่าหลั่งไหลมากันมาเดี๋ยวบอกว่าโยมมาครั้งที่3แล้วเนี่ยบอกฉันมาครั้งที่3แล้วเพราะว่าขอพรไว้สำเร็จดังใจนึกที่กลับไปก็มีโชคขอบ้านก็ได้บ้านก็เรื่องเป็นเรื่องจริงคุณโยมแต่บางทีว่าเอ๊ะเรามาเขาคิชฌกูฏได้อะไรเราได้บุญกุศลแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราจะมาตรงนี้ กับคณะสัตยาบุญบางทีอาตมาก็ประชาสัมพันธ์บอกว่าการที่เรามาตรงนี้เราไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเดินการเดินแต่ละย่างก้าวนั้นภาวนาครับพุทโธไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ถึงรอยพระบาทเองเรามาปิดทองนมัสการรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาตรงนี้อาตมาก็เป็นบุญบารมีของอาตมาเพราะว่าก็ไม่นึกไม่ฝันเช่นกันก็มีนะ ที่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์อยากจะมาประชาสัมพันธ์จุดเขาคิชฌกูฏนี้ขอท่านพระอาจารย์มาก็ไม่ได้มาอาตมานี้ก็มาเป็นปีแรกครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มีโอกาสมาเนาะ นี่อาตมาเห็นคณะสัตบุญหลั่งไหลมาอย่างน้อยอย่างวันเสาร์เนี่ยคุณโยม คณะสัตบุญมา 30,000 40,000 คนด้วยกัน มีครั้งหนึ่งที่คณะสัตบุญเรื่องแสนคือวันตกกับวันมาฆบูชา มาประมาณ 80,000 กว่าคนตรงนี้อาตมาปลื้มใจเพราะว่ามาด้วยความแรงศรัทธาบางทีคณะสัตบุญเนี่ยมากันบางทีเด็กเยอะ เราก็พลัดหลงกันบ้างก็ต้องดูกันนิดนึงเพราะว่าคณะสัตบุญเสาร์ที่เนี่ยจะมาหลั่งไหลมากันมากมายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นญาติโยม ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม้แต่ชาวมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยพม่าเมียนมา ประเทศลาวก็มาแม้แต่ชาวจีนก็ยังมาโยมนี่อาตมาก็ปลื้มใจเป็นบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเขียนแม้แต่ท่านล่วงลับไปแล้วก็ยังอยู่ในดวงจิตของศิษยานุศิษย์ทุกคนเนาะก็ขอเจริญพร
ดีมากดีมาก
พอได้ไหม
ได้เลยแหละพอดีอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาแปะไว้ค่ะ
ก็รับประทานกันแล้วเท่านั้นนะ และสำหรับในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย ถ้าหากว่าของเราเดินเองทางถือมาแล้วมันหมดไป ก็มารับเพิ่มได้นะมารับเพิ่มได้ที่ บริเวณใกล้ๆกองบริการคณะจุดนี้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทอง มาลิมาลาบุปผามาลัย ท่านที่บูชาด้วยดอกดาวเรืองเนี่ยก็จะประสบความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตหน้าที่และการงานของท่าน พระเดชพระคุณ
รับสมุนไพรก่อนแม่ เอาอันนี้ก่อนเอาของลูกไปใช้ก่อนใช้มือ เอาตาพอ เดี๋ยวลูกเขาจะได้
กราบถวายความเคารพ
มาแล้ว
พระครูจันทรกิจโสภณ
แม่มาแล้วรอก่อนแป๊บนึงนะมา
พระครูสุธรรมวิริยาลังการ พร้อมคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกรูป ที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณ ลานธรรมเมตตาแห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ขอดังไปบ้างก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แต่เพื่อจะได้ให้การต้อนรับปฏิสันถารพ่อแม่พี่น้อง แต่คณะนักบุญที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ หลายๆจังหวัด เดินทางมา บริเวณสินค้าสองข้างทางเราก็แวะดูกันชมกัน พ่อค้าแม่ขายของเราใจดีทุกคนนะครับ เราก็แวะดูชมกัน และสำหรับ
คุยกับทุกพี่แล้วนะ อย่าฮักอย่าฮัก เมื่อย
นายจุลบาลเนี่ย ในครั้งสมัยพุทธกาลนานมาแล้วเนี่ยทำบุญแค่5 มาศกหรือว่า1 บาทเท่านั้นเองโอ้ยนายจินบาลยังลือลั่นมาถึงปัจจุบันสมัยนี้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ศรัทธาจะ คิดแต่ในสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็กระทำสิ่งที่เป็นกุศลเนี่ยเราจะได้อานิสงส์เต็มๆเลยนะ คิดดีทำดีพูดดีบารมีเกิดจ้ะ เอาใครยังไม่ได้เขียนชื่อในแผ่นดวงมาเขียนชื่อในแผ่นดวงด้วยนะ เขียนชื่อในแผ่นทองด้วยเอาเลือกได้หนู เลือกหนึ่งคู่นะ โชติช่วงดวงมาก็พาแต่ความโชคดีโชคดีจาก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สิ่งนั้นด้วย บุญนี้ท่านมาสร้างพระแล้วจงช่วยน้อมนำตามสนอง ทั้งสมบัติแก้วแหวนแม้เงินทอง แม้ ครอบครัวของคุณชนารัตน์มีชื่อเสียงกึกก้องกังวานไกลเป็นทั่วเจ็ดแว่นแคว้น แล้วก็เจริญตาม เบื้องยุคลบาทของพระบรมศาสดาเจ้า ก็คือสร้างความดีนั่น
แต่นี้เป็นบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ยินเสียงถวายสังฆทานแล้วชื่นใจอ่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมแวะกันก่อนนะยกซ้ายเลยจ้ะ จับจองเป็นเจ้าของสังฆทาน แล้วก็ ผ้าไตรจีวรอาภรณ์พระเนี่ย จากชุดละ5 บาท10 บาทก็ทำบุญได้นะเราอยากให้ท่านถวายสังฆทานด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะว่าสังฆทานนั้นเป็น เวลาพระคุณเจ้าให้พรนะเราก็ อุทิศแผ่ไปนะ ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด